มาออกแล้วขนาดนี้ มหามงคลสองตามมาด้วยวันก้องชัย วันก้องชัยผ่านเรือมาเป็นตัวนำติดตามมาด้วยมหามงคลสอง แรงขึ้นมาอีกมาครับหมายเลข4ครับอเล็กซานเดอร์ขณะนี้วันก้องชัยมหามงคล เจสั่งลุยมาเป็นตัวที่3วันก้องชัย มหามงคลจี้เข้ามาเจสั่งลุยก็มาอีกหมาหนึ่ง มหามงคลขยับได้นอก มหามงคลขยับได้นอกวันก้องชัยได้ใน วันก้องชัยมหามงคล ว่ามหามงคลเหลื่อมครับมหามงคลวันก้องชัยมหามงคลวันก้องชัยเจสั่งลุย